สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องปั่นนะคะ อันนี้ซื้อจาก Canadian Tire ยี่ห้อ คิทเช่นเอด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า เหรียญหรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะไว้สำหรับปั่นพวกน้ำจิ้มนะคะ หรือว่าปั่นอะไรเล็กๆน้อยๆ พวกกระเทียมพวกพริกประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นเล็กๆนะคะ มีฝาปิดแล้วก็มีตัวปั่นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ ก็เริ่มใส่พริกลงไปนะคะ รากผักชีหรือว่าก้านผักชีนะคะ ใส่กระเทียม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ อันนี้กะปริมาณเอานะคะ มะนาวน้ำก็จะบีบไว้แล้วนะคะ ประมาณสองลูกนะคะ แล้วก็น้ำปลาประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วทดสอบเครื่องปั่นค่ะ ปั่นเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ปั่นละเอียดแล้วก็มันจะไหลหกเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่พวกน้ำปลาแล้วก็มะนาวไป นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเรามากินกับปลาแซลมอนสดๆกันนะคะ ก็จะแร่ปลาแซลมอนบางๆ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาจัดเรียงในจานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบของน้อมทำแบบเร็วๆ แล้วก็ราดไปนะคะ ไอ้ซอสที่เพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ ใครชอบเผ็ดชอบเค็มชอบหวานหรือชอบอะไรก็จัดไปเลยนะคะ ของนอมจะออกเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ ได้รสเลยนี่ค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ
Beep beep.
Chicken, chicken.